โครงการ Mars One เปิดรับสมัครนักบินอวกาศที่ประสงค์จะไปตั้งถิ่นฐานเป็นการถาวรบนดาวอังคารในอีก 10 ปีข้างหน้า ฝรั่งเศสผ่านกฎหมายแต่งงานเพศเดียวกันแล้วท่ามกลางความไม่พอใจของกลุ่มผู้ประท้วงจนเกิดความรุนแรงระหว่างผู้ชุมนุมและตำรวจ จากนั้นไปดูสิ่งประดิษฐ์ใหม่เพื่อความปลอดภัยของคุณครูในการป้องกันอันตรายจากเหตุมือปืนบุกโรงเรียน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่เกาะกระแสโลกค่ะ
ติดตามเกาะกระแสโลกกับคุณชื่นจิตและผมรัตภูมินะครับรายการที่จะนำเสนอเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นรอบโลกของเรานะครับเรื่องของวิทยาการเทคโนโลยีสิ่งแวดล้อม แล้วก็เรื่องของสีสันนะครับที่จะนำมาฝากกันในช่วงเวลา
ค่ะ
14 นาฬิกาจันทร์ถึงศุกร์และ 16 นาฬิกาเสาร์อาทิตย์ครับ
ค่ะวันนี้ค่ะมาติดตามรายละเอียดของโครงการอวกาศที่ชื่อว่า Mars One ค่ะ เป็นโครงการที่จะส่งมนุษย์เนี่ยไปอยู่ในดาวอังคาร ไปอาศัยอยู่บนดาวอังคารเป็นการถาวร นี่เป็นโครงการของเอกชนนะคะจากประเทศเนเธอร์แลนด์ค่ะ
ครับเป็นโครงการที่มีการเดินทางไปอย่างเดียวเท่านั้นนะครับพูดแล้วฟังไม่ผิดนะครับก็คือ
ค่ะ
มีตั๋วเดินทางไปอย่างเดียวนะครับไม่มีกำหนดที่จะกลับนะครับให้ไปอยู่ที่ดาวอังคารเป็นการถาวรเลยแล้วก็เปิดให้อาสาสมัครจากทั่วโลกนะครับใครก็ได้น้องจอยก็ได้พี่รัฐก็ได้นะครับคุณผู้ชมก็ได้สามารถที่จะกรอกใบสมัครส่งไปให้ยังโครงการนี้นะครับเพื่อทำการพิจารณาเป็นโครงการที่อย่างที่บอกนะครับว่าไปใช้ชีวิตที่เหลือเนี่ยของชีวิตเราเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่ดาวอังคารแล้วก็จะมีการถ่ายทอดสดนะครับเป็นเรียลิตี้มาให้คนบนโลกนั้นได้ชมกันตลอด 24 ชั่วโมงลองไปติดตามเรื่องของโครงการอวกาศ Mars One กันครับ
So today,
ค่ะ Mars One นะคะก็เป็นโครงการอวกาศที่ได้รับความสนใจค่ะ
the Mars One Foundation starts the search for Mars inhabitants.
มีผู้สมัครเข้า รับคัดเลือกเนี่ย
A search for people from all nations
หลายพันคนไปแล้ว สำหรับ โครงการมูลนิธิที่
who want to settle on Mars.
ชื่อว่า Mars One อย่างที่บอกไป จะส่งมนุษย์ อวกาศเนี่ยที่เป็นอาสาสมัครเป็นใครก็ได้ค่ะ
Mars One is a not-for-profit organization
เพื่อเดินทางไป
that is working on landing the first crew on Mars in
ตั้งรกรากอยู่ ที่ดาวอังคาร ค่ะ
ทั้งนี้ก็เนื่องมาจากว่าเป้าหมายนะครับ
2023
ของโครงการ
and another crew every 2 years after that.
นี้ก็คือการส่งคนขึ้นไปสร้างอาณานิคมบนดาวอังคารนะครับตามแผนที่กำหนดนั้นจะมีการเริ่มออกเดินทางในปีคศ 2023 นะครับหรือว่าอีก 10 ปีข้างหน้าโดยที่จะมีลูกเรือหรือว่ามนุษย์อวกาศขึ้นไปเนี่ยชุดแรก 4 คนด้วยกัน
ค่ะ ก็ที่สำคัญนะคะโครงการ Mars One เนี่ยจะเป็นการตีตั๋วเที่ยวเดียวเท่านั้นไปดาวอังคารก็ไม่มีแผนที่จะเดินทางกลับมายังโลกค่ะ ทั้งนี้เป็นเพราะว่าการเดินทางในอวกาศมนุษย์จะต้องสูญเสียมวลของกระดูกแล้วก็กล้ามเนื้อไป และการไปอาศัยอยู่ที่ดาวอังคารในระยะเวลาหนึ่งแรงโน้มถ่วงนะคะของดาวอังคารซึ่งอ่อนกว่าโลกจะส่งผลให้ผู้ที่อาศัยอยู่ที่นั่นเนี่ยไม่สามารถกลับมาปรับตัวให้เข้ากับแรงโน้มถ่วงของโลกที่หนักกว่าได้ค่ะ
ก็คือเท่ากับว่าไปแล้วไปเลยนะครับเรียกว่า
อืม ไม่ได้กลับมาอีกเลย
สั่งลากันล่วงหน้าได้เลยนะครับแต่ก็คือไปใช้ชีวิตที่เหลือเนี่ยบนดาวอังคารนะครับน่าจะเป็นที่สุดท้ายแล้วนะครับส่วนจะใช้ชีวิตอยู่ได้นานแค่ไหนนั้นก็แล้วแต่นะครับก็เป็นเรื่องที่ไม่สามารถที่จะกำหนดได้นะครับก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับซึ่งก็ไม่แน่เหมือนกันนะว่าในอนาคต
อืม ค่ะ อืม
อาจจะมีวิทยาการนะครับที่สามารถนำมนุษย์กลับมาจากดาวอังคารได้ขณะนี้ณจนถึงขณะนี้ปัจจุบันนี้ยังไม่มีเรื่องของวิทยาการที่สามารถที่จะเดินทางไปถึงเนี่ยได้แต่ว่าเดินทางกลับเนี่ยยังเป็นสิ่งที่ยังทำไม่ได้ไม่เหมือนอย่างการไปโคจรหรือว่าการไป
ค่ะ อือหือ อืม ค่ะ
ที่ยังดวงจันทร์นะครับซึ่งระยะทางนั้นใกล้กว่า
อืม
ก็ต้องติดตามนะครับว่าหากโครงการนี้เป็นจริงนั้นจะมีความคืบหน้าเรื่องนี้อย่างไร
ค่ะ ก็สำหรับมนุษย์อวกาศชุดแรกนะคะก็จะเดินทางไปสร้างถิ่นที่อยู่อาศัยสำหรับมนุษย์ก็เป็นลักษณะเหมือนโดมค่ะคืออาศัยอยู่มีสองหลังแล้วก็เป็นโดมสำหรับปลูกพืชผลไว้บริโภคด้วยก็จะเป็นที่สำหรับกักเก็บเสบียงนั่นแหละรวมถึงข้าวของเครื่องใช้สำรองอีกจำนวนหนึ่งหลังจากนั้นค่ะอีกทุก2ปีเนี่ยก็จะมีชุดถัดไปตามไปเป็นครั้งคราวครั้งละ4คนก็อาณานิคมนี้ก็จะขยายตัวเรื่อยๆ
คุณสมบัตินะครับเป็นใครก็ได้เพศใดก็ได้นะครับอายุระหว่าง 18 ถึง 20 ขออภัยครับ 18 ถึง 40 ปีนะครับมีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์สามารถแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้นะครับโดยมีการให้กรอกใบสมัครทางอินเทอร์เน็ตนะครับเข้าไปง่ายดายลองเข้าไปดูแล้วนะครับทางหน้าเพจนั้นก็กรอกอย่างง่ายดายนะครับมีการกรอกใบสมัครแล้วเนี่ยก็ต้องมีการโพสต์นะครับมีการเขียนถึงรายละเอียดรวมถึงการส่งคลิปวิดีโอแนะนำตัวเป็นเวลา1นาทีนะครับบอกว่าทำไมทางโครงการเนี่ยถึงจะต้องคัดเลือกให้น้องจอยเนี่ยถ้าเกิดส่งไปก็จะต้องบอกนะครับว่าทำไมโครงการถึงจะต้องการคัดเลือกให้เรานั้นได้ไปดาวอังคารครับ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ อือฮึ ค่ะ อือฮึ อา ค่ะ และหลังจากที่ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยพิจารณาแล้วก็จะถือว่าผ่านขั้นแรกค่ะต่อมาก็คือเรื่องของการตรวจร่างกายการเข้าพบกรรมการโครงการแล้วก็มีสัมภาษณ์ด้วยโดยจะเป็นการคัดเลือกระดับชาติค่ะหากประเทศไหนเนี่ยมีคนที่ต้องการผ่านเข้าไปทดสอบ
เสียค่าใช้จ่ายเพียงแค่ 38 เหรียญเท่านั้นนะครับไม่แพงด้วยนะครับและหากผ่านไปได้นะครับในช่วงนี้เนี่ยก็จะเริ่มมีการถ่ายทอดให้ชมแล้วมีการถ่ายทอดเป็นรายการเรียลิตี้ให้ได้ชมกันแล้วนะครับให้ผู้ชมทางบ้านนั้นมีการโหวตออกมีการโหวตนะครับโหวตเข้าขออภัยโหวตเข้านะครับว่า
ค่ะ อือฮึ อา ค่ะ
The moon was man's first outpost,
ใครนั้นจะได้อยู่ ต่อหรือว่าชื่นชอบคนไหนนะครับจนถึงขั้น ตอนสุดท้ายก็คือต้องผ่านการทดสอบนะครับ
a first footstep in space.
อืม
มาตรฐานตาม โครงการอวกาศซึ่งมา
From the moon,
ถึงรอบนี้เนี่ยก็
we were able to look back at Earth
จะคัดเหลือ 24 คนสุดท้ายนะครับ
and see ourselves.
แบ่งเป็นทีมละ 4 คนมีด้วยกัน 6 ทีมนะครับคัดเลือกเอาทีมเดียวที่
See ourselves from a different
อืม
เดินทางไป
perspective.
ส่วนทีมที่เหลือก็จะ เป็นชุดที่จะเดินทาง
A sight
ต่อไปอีก 2 ปีข้างหน้า
that revealed a profound truth.
ก็คือในปี
ค่ะ
2025 ครับ
ค่ะก็ทีมหนึ่งนะคะมี 4 คนก็จะเป็นชาย 2 หญิง 2 ค่ะ คือทางโครงการเนี่ยไม่ได้กำหนดว่าจะต้องมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งเพื่อจะได้มีทายาทเกิดกำเนิดในอวกาศค่ะ โดยบอกว่าก็แล้วแต่ความสมัครใจของแต่ละคน ส่วนเรื่องที่ต้องคำนึงเป็นสิ่งแรกเนี่ยก็คือเรื่องของเสบียงแล้วก็สภาวะแวดล้อม ซึ่งช่วงแรกก็น่าจะเป็นช่วงที่ลำบากที่สุดค่ะ แต่ว่าหากว่ามีประชากรอยู่เป็นชุมนุมแล้วเชื่อว่า ในอนาคตเนี่ยก็จะมีมนุษย์ที่ถือกำเนิดจากนอกโลกได้ค่ะ
ก็คือว่าเขาไม่ห้ามที่ไปสมมุติว่าไปกัน 4คน2คู่เนี่ยเป็นไปได้นะครับว่าจะมีการถือกำเนิดทารก
อืม ค่ะ
นอกโลกได้เพียงแต่ว่าเขาอยากจะให้คำนึงว่าเรื่องของเสบียงแล้วก็เรื่องของสภาวะที่ค่อนข้างจะจำกัดในดาวอังคารเนี่ยจะเป็นเหตุผลที่อาจจะไม่แนะนำนะครับในช่วงแรกที่จะให้มีการถือกำเนิด
อือฮึ ค่ะ อืม
ทารกที่เกิดมาบนดาวอังคารได้นั่นเองนะครับการคัดเลือกเนี่ยจะใช้เวลาราว 7-8 ปีด้วยกันนะครับใช้เวลาค่อนข้างนานทีเดียว
อืม
ซึ่งระหว่างนี้ก็จะมีการสอนมีการฝึกฝนการ
The heavens are part of man's world.
จำลองมีการปฏิบัติภารกิจในอวกาศการซ่อมบำรุงและก็การปฐมพยาบาลนะครับจะต้องมีการ
From this moment forward,
เทรนกันอย่างละเอียดยิบทีเดียวนะ
the curve of evolution
ค่ะ
ครับในช่วง 7-8 ปีเพื่อที่จะหา 4 คนแรก
The perilous voyage into space was a challenge we were willing to accept.
ขึ้นไปยังดาวอังคาร ตามโครงการนี้ เนื่องมาจากว่าที่ต้องฝึกสอนต้องซ้อมซักซ้อมอะไรกัน
อือฮึ
ต้องมีการให้ข้อมูลกันโดยละเอียดนะครับเนื่องจากว่า
Unwilling to The future of our
ไปอยู่นอกโลกไปอยู่ดาวอังคาร
ค่ะ
species
แล้วเนี่ยจะให้เกิด ข้อผิดพลาด
was now as much in space
ใดๆไม่ได้เลยแม้แต่นิดเดียวนะครับ เนื่องจากว่า
as it was on Earth.
ถ้าเกิดพลาดขึ้นมานั่นอาจจะหมายถึงชีวิตนะครับ
ค่ะ
และในปี 2016 เนี่ยก็จะเริ่ม
44 years later,
มีการเริ่มแผน
we're approaching the dawn of a new era.
นะครับการส่งอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยไปยังดาวอังคารก่อนแล้วครับ
อือฮึ ค่ะส่วนเรื่องของการสื่อสารค่ะใครที่ไปอยู่ที่ดาวอังคารสามารถที่จะติดต่อกลับมาบนโลกได้ผ่านระบบอินเทอร์เน็ตก็สามารถใช้โปรแกรม Skype นะคะคุยกับครอบครัวได้แต่ว่าสัญญาณเนี่ยอาจจะล่าช้าไปประมาณ 6-20 นาทีค่ะส่วนทางโทรทัศน์เนี่ยก็มีให้ชมด้วยสามารถติดตามเรื่องราวที่เกิดขึ้นบนโลกได้ค่ะ
ครับก็เนื่องมาจากว่าระยะทางที่ไกลนะครับการสื่อสารอาจจะเป็นอุปสรรคเล็กน้อยนะครับเรื่องของการต้องรอเรื่องของการ
อือฮึ
delay ในการที่จะติดต่อพูดคุยกับคนบนโลกนะครับซึ่งโครงการนี้เนี่ยจะต้องใช้งบประมาณเป็นเงินทุนสูงถึง
ค่ะ
6,000 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับซึ่งบางคนก็มองว่าดูแล้วเนี่ยยากที่จะนำเงินจำนวนนี้หามาได้แต่ว่าทางโครงการ
อืม ค่ะ
One that is characterized
เขาบอกว่าเขาไม่ห่วงเลยนะครับเรื่องของงบ
not by rovers,
อืม
ประมาณต่างๆเนื่องจากว่าจะมีรายได้จากการถ่ายทอดสด
probes, visits,
ค่ะ
ก็ดีซึ่งจะทำเป็นเรียลิตี้ทีวีนะครับแล้วก็มีการถ่ายทอดชีวิตจริงเนี่ยมาจากดาวอังคารรวมถึงอย่างที่บอกไปว่ามี
but by probers.
อืม
การทำเรียลิตี้ตั้งแต่การรับสมัครการคัดเลือกแล้ว
Mars.
ใช่แล้วค่ะก็เริ่มถ่ายทอดเลยตั้งแต่เริ่ม
From now on,
ฝึกฝน
we won't just be visiting planets.
ส่งไปจนถึงมีการตั้งอาณานิคมบนดาวอังคารจริงๆแล้วทางบริษัทนี้ค่ะก็มีการขายลิขสิทธิ์การถ่ายทอดขายโฆษณารวมไปถึงรับเงิน
We'll be staying. You
บริจาคนะคะเพื่อที่จะนำมาเป็นต้นทุนในการลงทุนนั่นแหละโดยที่ทางโครงการค่ะเขา
will be staying. In our pursuit to find life
ยืนยันว่าเรื่องของการคัดเลือก
elsewhere in the universe, the search for life on Mars
โปร่งใสแน่นอนคือการบริจาคใครบริจาคมากเนี่ยก็ไม่ได้มีผลต่อการคัดเลือกใดๆค่ะ
begins
ใครจะคิดนะครับว่า โครงการนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่เป็นแนวคิดที่นึกว่าจะมีแต่ในภาพยนตร์ไซไฟภาพยนตร์วิทยาศาสตร์หรือว่าภาพยนตร์ฮอลลีวูดเท่านั้นนะครับใครจะคิดว่าแนวคิดว่าในอนาคตโลกของเราอาจจะอยู่ไม่ได้
ค่ะ
จำเป็นที่จะต้องย้ายถิ่นฐานนะครับไปยังนอกโลกแล้วดาวอังคารเนี่ยก็มีการพยายามที่จะค้นหาของนาซานะครับว่า
อือฮึ
มีเรื่องของน้ำมีเรื่องของสิ่งมีชีวิตเนี่ยอยู่บนดาวอังคารจริงหรือไม่สุดท้ายแล้วแนวคิดนี้เนี่ยดูใกล้ความจริงมากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับเอาล่ะถ้าคุณผู้ชมนั้นสนใจนะครับก็ลองคลิกเข้าไปดูรายละเอียดกันได้นะครับที่เว็บไซต์
ค่ะ
mars1.com นะครับ
อืม
mars ขีดตรงกลางนะครับแล้วก็ one.com ครับ
ค่ะก็ใครสนใจนะคะเข้าไปเว็บไซต์ดังกล่าวได้ซึ่งตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าทั่วโลกมีคนให้ความสนใจเป็นหมื่นคนแล้วนะคะจาก100ประเทศเลยค่ะ
พยายามจะหาดูนะครับว่ามีคนไทยแล้วหรือยังนะฮะแต่ว่าหาไม่เจอเท่าไหร่นะครับส่วนโครงการของ
ค่ะ อือหือ
NASA นะครับที่จะมีการส่งมนุษย์อวกาศขึ้นไปยังดาวอังคารเนี่ยก็จะมีกำหนดนะครับที่จะส่งมนุษย์อวกาศเนี่ยไปเหยียบดาวอังคารก็คือในปี
ค่ะ
2030 นะครับซึ่งเท่ากับว่าโครงการ
อืม
Mars One เนี่ยจะมีการส่งมนุษย์ขึ้นไปยังดาวอังคารเนี่ยเร็วกว่าของ NASA ถึง
อืม
7 ปีด้วยกัน
ใช่แล้วค่ะก็ติดตามรายละเอียดกันต่อไปนะคะช่วงนี้เดี๋ยวเราพักสักครู่ค่ะแล้วเดี๋ยวกลับมาเกาะกระแสโลกกันต่อค่ะ